อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ เราได้เข้ามาพบกันอีกแล้วนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันสงบจิตสงบใจเข้ามานั่งฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน สำหรับในเช้าวันนี้วันที่เจ็ดพฤศจิกายน พระองค์ทรงตรัสว่าจงนมัสการเราผู้งดงามในความบริสุทธิ์ ความงดงามทั้งสิ้นในโลกล้วนสะท้อนให้เห็นเพียงส่วนหนึ่งของผู้ที่เราเป็น ลูกเอ๋ย เรากำลังทำการของเราในเจ้าอยู่ เราเป็นจิตรกรจากเบื้องบนที่สวรรค์สร้างความสวยงามไว้ในเจ้า งานหลักของเราคือการกำจัดสิ่งที่สกปรกรกร้างภายในใจของเจ้า เพื่อให้มีพื้นที่ว่างสำหรับพระวิญญาณของเราจงร่วมมือกับเราโดยการยอมปล่อยมือจากทุกสิ่งที่เราจะนำออกไปจากชีวิตเจ้า เรารู้ดีถึงความต้องการในจิตใจของเจ้า และเราได้สัญญาที่จะมอบทุกสิ่งที่จำเป็นให้แก่เจ้าอย่างล้นเหลือ ลูกที่รักเอ๋ย อย่าให้ความรู้สึกปลอดภัยของเจ้าอยู่กับสิ่งที่เจ้าครอบครอง หรือเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อสิ่งต่างๆเป็นไปตามที่เจ้าคาดหวัง เรากำลังฝึกให้เจ้า พึ่งพาในเราและการเติมเต็มจากเราเพียงผู้เดียว ท่าทีเช่นนี้จะนำมาซึ่งความพอใจเสมอ ไม่ว่าจะได้รับมากหรือน้อย เพราะรู้ว่าสิ่งนั้นคือน้ำพระทัยของเราสำหรับเจ้า ณ เวลานั้นลูกเอ๋ย แทนที่จะพยายามควบคุมหรือฉวยสิ่งใดไว้ จงเรียนรู้ที่จะปล่อยไป และยอมรับสิ่งที่เรามอบให้เถิด จงฝึกที่จะมีท่าทีเช่นนี้ ด้วยการเชื่อวางใจเราในทุกสถานการณ์ อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำสดุดีบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อสอง จงถวายเกียรติ ขออภัยนะคะ จงถวายพระเกียรติ ซึ่งควรแก่พระนามของพระองค์ แต่พระยาเวห์ จงนมัสการพระยาเวห์ ผู้งดงามในความบริสุทธิ์ สดุดีบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อสี่ ข้าพเจ้าจะ ทูลขอสิ่งหนึ่งจากพระยาเวห์ซึ่งข้าพเจ้าจะเสาะแสวงหา คือที่ข้าพเจ้าจะได้อยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า เพื่อจะดูความงามของพระยาเวห์และเพื่อจะพินิจพิจารณาอยู่ในพระวิหารของพระองค์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมา พระองค์ไม่เคยหลงลืมที่จะมาพบและ พูดจากับเราในแต่ละวันแต่ละวันในเวลาเช้า พระองค์ทรงรักและห่วงใยพวกลูกทุกคนมาก พระองค์ทรงคอยตักเตือนสั่งสอนอยู่เสมอ พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง พระองค์ไม่ยอมปล่อยให้เราหลุดไปจากมือของพระองค์ ที่พระองค์จะคอย ดูแลเราที่จะไม่ให้หลงไปในทางผิด พระองค์หวงแหน ลูกของพระองค์ทุกคน ที่จะไม่ให้ มารซาตานผีร้ายจิตวิญญาณชั่วที่จะเข้ามาทำลายลูกของพระองค์ พระองค์ทรงรักและห่วงใยลูกๆทุกคน ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรง รักและเมตตาต่อลูกทุกคน พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะสถิตอยู่กับลูกปกป้องคุ้มครองลูก อย่าให้ลูกได้หลงเดินทางในทางที่ผิดที่ไม่ใช่ทางของพระองค์ เมื่อลูกหลงไปขอพระองค์ทรงดึงลูกกลับมาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับลูกตลอดไปที่พระองค์จะทรงอวยพระพรให้ลูกๆทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานต่างๆที่ลูกทำให้สำเร็จไปด้วยดีไม่ว่าจะธุรกิจการค้าสิ่งใดที่ ลูกทำการค้าขายอยู่พระองค์เจ้าข้าขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลูกๆของลูกทุกคนทำการค้าขายให้ประสบความสำเร็จที่จะไม่มีปัญหาของทุกอย่างที่ขายจะขายหมดและประสบความสำเร็จเป็นที่รักใคร่ของทุกคนที่พบเห็นที่จะมาช่วยสนับสนุนพวกลูกๆทุกคนลูกทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาอาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ